ไปดูกันครับ มาไปครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่า เฮ้ยหุยสวยว่ะ เฮ้ย เอส ที เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เก้าเจ็ด ผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เคยนะกับเกม FC Mobile อีกแล้วนะ โอ้โห วันนี้ผมบอกเลยว่ามีหลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะให้พี่เปิดแปดอ่าแพ็คนักเตะคละเวอร์ชันหน่อยนะครับ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด นะทุกคนนะ เออเขาบอกว่าแพ็คนี้ตัวดีๆออกเยอะมากผมบอกเลย เออ วันนี้จะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะผม ผมจะเกลือหรือว่าจะไม่เกลือนะผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะผมเปิดไม่เคยได้ตัวดีๆเขาสักทีนะฮะ เออ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมนะเออวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะสำหรับนักเตะคละเวอร์ชันคูณสามนะ มันบอกว่าจะหมดอายุในอีก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะผมกับอีกห้าประมาณตีไปยี่สิบสองชั่วโมงนะเออใครที่แบบว่ายังไม่จัดต้องไปจัดนะทุกคนนะเออแล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวให้ทุกคนดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะผมสำหรับอ่าการที่เราจะไปแลกนะครับแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเออเดี๋ยวมาดูนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเขาบอกว่านักเตะคลาเวอร์ชันนะสามารถแลกได้แค่สามคนนะทุกคนนะเออแลกได้สามคนนะมีนักเตะ ที โอ ที วาย แปดสิบห้าบวกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ โอ วี อาร์ แปดสิบหกบวกเป็นใครก็ได้แล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ดบวกสี่คนแล้วก็เจ็ดสิบบวกแค่สี่คนโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆนะทุกคนนะมีคนเปิดได้ซาร่าด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เอ็ม อย่างเงี้ยโคตรดีผมบอกเลยเออเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูนะครับเป้าหมายของผมในวันนี้ก็คือการที่จะได้โมฮัมเหม็ดซาร่าเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เอ็ม นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะทุกคนนะเออไปนะผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมผมจะเปิดสามตัวนะอันนี้ตัวแรกเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะผมเขาบอกว่ามันคุ้มมากไป ไปดูกันครับ มา นักเตะคละเวอร์ชันนะคูณสามนะทุกคนนะเออมาครับห้าแสงเหมือนเดิมนะผมปัดซ้ายเหมือนเดิมนะ ไปครับผม หนึ่ง สอง สาม ไปครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่า เฮ้ยหุยสวยว่ะ เฮ้ย เอส ที เฮ้ยใช่ปะเนี่ยเก้าเจ็ด โอ้โหฟอรัน ตื้อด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 ื้อตื้อโอ้โหแพ็คแรกแม่งโคตรคุ้มผมบอกเลยทุกคนนี่แม่งของจริงไม่ต้องหาที่อื่นแล้วแพ็คอื่นอะไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปอะไรนะทุกคนนะมาแลกกันเนี่ยคุ้มสุดละไอ้เหี้ยเปิดทีแรกเก้าสิบหกมาเลยนะครับผมดีโก้ฟอรันโอ้โห ของจริง โอ้โหดูนะครับผมในทางด้านของเจสุนาบาส ดีโก้ฟอรันนะผมแต่ไม่รู้น่าจะขายไม่ได้นะทุกคนนะเออแต่ว่าเอาไว้ใช้ก็คุ้มเลยผมบอกเลยโคตรจะคุ้มทุกคน เอาไว้ใช้โคตรจะคุ้มนะผมบอกเลย โอเคครับผม เมดซาร่านะครับ ไปครับผม มา นักเตะคลาเวอร์ชันคูณสามอีกรอบหนึ่งนะครับผมปัดซ้ายเพื่อหวังผลเอาโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ มาครับ เฮ้ย โอ้โห แล้วเป็นตัวเขียวครับ ญี่ปุ่น โอ้ ซี เอ เอ็ม นากาตะปะเนี่ย โอ้โห ใครวะ ฟูจิโตโมะนะฮะ โอ้โห รอบสองนะครับ เปิดได้ใครไม่รู้นะ เออ อันนี้ไม่คุ้มนะทุกคน ไปครับ โอ้โห แต่ว่าได้ทางด้านของบูโน่กิมมาไลนะผมล้านห้าแล้วก็ได้มิโตมะมาอีกล้านสี่เออ โอเคนะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมตัวที่สามนะครับ หลังจากที่ตัวที่สองเราเกลือไปใช่ไหมตัวที่สามมันต้องดีนะครับผมบอกเลย ไปเลยครับผมทุกคนนะ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นใครไปครับ มา เป้าหมายของเรานะ มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าเหมือนเดิมนะทุกคน เออ ไปครับ เดี๋ยวนี้รอห้าแสงนะทุกคนนะ เขาบอกว่าให้ปัดไปแล้วก็ตรงที่คูณสามนะทุกคนนะ เราจะได้ซาร่านะครับ เออ มาดิต้องมาดิ ไปครับ เก้าสิบเจ็ด ซาร่ามาหรือเปล่า โอ้โห สีเขียวอีกแล้ว อาร์ เอ็ม ใครเนี่ย โอ้ มาเลส โอ้โห เป็นทางด้านของดิยาร์มาเลสมาแทนนะครับผม เออ แล้วก็ได้ทางด้านของแจ็คกิลิสนะครับมา โอ้โห สรุปนะทุกคนนะสำหรับอ่าแพ็ค โอ วี อาร์ นะนักเตะคลาสเวอร์ชันแปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด นะผมผมได้เปิดมาครั้งแรกได้ตัวดีมาแค่ดีโก้ฟอร์รันนะ เจ็ดสิบเก้า ล้านนะผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรดีแล้วนะ เออ ก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหมผมบอกว่าคุ้มสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะผมใครที่จะเอามาใช้งานอะไรเงี้ยผมบอกว่ายังไงก็คุ้มนะผมเปิดได้นักเตะเอาไปใช้อย่างเงี้ยเออถึงว่าจะขายไม่ได้ก็ใช้เองก็ถือว่าคุ้มมากนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็อ่าขอจากไปในเพียงเท่านี้แล้วนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม